สวัสดีค่ะคุณเอกภพจากบริษัทมั่นคงดีใช่ไหมคะ
ครับผมพูดสายครับ
ค่ะฟิลนะคะว่าจะสอบถามว่าประกันภัยชั้น2บวกอะค่ะราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะตอนนี้
คุณลูกค้าใช้รถประเภทไหนยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรครับผม
อ๋อเป็นรถเก๋งค่ะรุ่นยาริสอะค่ะเป็นปี2018ค่ะ
อ๋อในส่วนนี้นะครับผมแนะนำให้ลูกค้าเป็นบริษัทวิริยะประกันภัยนะครับเบี้ยประกันอยู่ที่7,500นะครับทุนคุ้มครองอยู่ที่100,000 บาทนะครับผม
อ๋อค่ะยังไม่มีตังค์เลยค่ะช่วงนี้มีแบบผ่อนชำระไหมคะ
อ๋อมีผ่อนชำระนะครับทางบริษัทเราให้เครดิตผ่อนสูงสุดได้ที่3งวดเลยครับคุณลูกค้า
อืมก็ยังรู้สึกว่าแพงไปเลยค่ะคุณเอกภพ
อ๋อครับในส่วนแรกนะครับผมจะชำระอยู่ที่2,500นะครับ3งวดเลยนะครับคุณลูกค้า
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ประมาณสัก2วันเดี๋ยวผมติดต่อคุณฟิลกลับอีกรอบหนึ่งนะครับผมเผื่อคุณฟิลสนใจเช็คเบี้ยประกันกับผมและต่อประกันกับผมในรอบปีนี้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณเอกภพ ฟิลเองนะคะ พอดีว่าฟิลเกิดอุบัติเหตุนะคะไม่น่าเลยอ่ะน่าจะทำประกันไว้ตั้งแต่ที่คุณเอกภพแจ้งว่ามีผ่อนชำระค่ะทำยังไงดีคะแนะนำหน่อย
ครับคุณฟิลว่าไงครับ
ไม่มีเลยค่ะแต่ว่ารถนะคะตรงข้างหน้าค่ะกันชนพังหมดเลยอะค่ะคุณเอกภพทำยังไงดีคะ
ครับผมในส่วนนี้นะครับผมขอแนะนำลูกค้าแจ้งพรบก่อนเลยนะครับพรบจะคุ้มครองผู้ประสบภัยบนท้องถนนลูกค้าจะสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นได้ในส่วนนี้นะครับคุณฟิลมีอาการบาดเจ็บและรุนแรงตรงไหนบ้างไหมครับ
ของคู่กรณีใช่ไหมคะข้างหลังพังยับเลยค่ะ
อ๋อครับไม่เป็นไรนะครับคุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งต่อความคุ้มครองให้หลังจากลูกค้าซ่อมรถเสร็จนะครับรถลูกค้าจะมีประกันคุ้มครองความเสี่ยงไว้นะครับเดี๋ยวผมดำเนินการออกเอกสารคุ้มครองให้เลยนะครับหลังจากชำระงวดแรกนะครับในส่วนนี้คุณฟิลสะดวกชำระเป็นงวดเดียวหรือผ่อนชำระ3งวดดีครับ
เป็นชำระงวดเดียวเลยค่ะจะให้ฟิลโอนที่ บัญชีบริษัทหรือว่าบัญชีคุณเอกภพดีคะ
อ๋อโอนเข้าบัญชีบริษัทเลยนะครับผมขอโทษนะครับคุณฟิลครับคุณฟิลเล่นไลน์เบอร์นี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมขออนุญาต add ไลน์คุณฟิลไปนะครับผมจะได้ส่งเลขบัญชีให้คุณฟิลทางไลน์นะครับถ้าคุณฟิลโอนเสร็จแล้วรบกวนคุณฟิลส่งสลิปให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้แนบข้อมูลเข้าระบบประกันให้และออกเอกสารชุดแรกให้คุณฟิลทางไลน์นะครับส่วนกรมธรรม์ตัวจริงจะจัดส่งตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนคุณฟิลเลยนะครับผม
ค่ะ ผ่อนชำระงวดเดียวเลยนะคะคุณเอกภพ
ครับผมเบี้ยประกันอยู่ที่2 7,500นะครับทุนคุ้มครองอยู่ที่100,000 บาทเป็นของบริษัทวิริยะประกันภัยนะครับคุณฟิล
ค่ะ
ครับผมขอบคุณที่นึกถึงบริษัทมั่นคงดีนะครับที่ไว้วางใจให้เจ้าหน้าที่เอกภพทนสิมมาได้ดูแลประกันรถยนต์ของลูกค้าในรอบปีนี้นะครับผมขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับคุณฟิล
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณเอกภพสวัสดีค่ะ
ครับผมยินดีให้บริการครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ